สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราจะพูดถึงทางด้านของนายชัยพล โดยนายชัยพลนั้นมีการเดินทางขับรถพาเต็นไปรับทราบข้อกล่าวหา โดยได้พูดถึงว่าเชื่อกรรมยุติธรรมเสมอ นายชัยพลมีการพูดถึง เรื่องต่างๆในเรื่องของกรรมและเรื่องของความยุติธรรมบอกว่า ตนนั้นเดินทางพาแตนผู้เป็นภรรยาไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ทางโจทก์ได้ยื่นข้อกล่าวหา แล้วเราจะไปเข้าพบกับอัยการจังหวัดมุกดาหาร ว่าไปตามกระบวนการ ทางเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ก็พยายามที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการรายงานตัวจากเจ้าหน้าที่ มีหนังสือหมายเรียกต่างๆเราจะไม่มีการ หลบหนีหรือหายหน้าไปไหน เราจะสู้จนถึงที่สุด ความยุติธรรมมันต้องเกิดกับครอบครัวเรา ไม่มีใครตอบได้ว่ามันจะยืดยื้อไปกี่ปีที่เราจะต้องเจอมรสุม เรื่องราวต่างๆที่ถมเข้ามาเหมือนกับฝนตกห่าใหญ่ที่มัดที่มันพัดเอาทุกๆอย่างเข้ามา ทำให้พลและแตนมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ย้ำเสมอว่า ใครที่ไม่เป็นพลและแตนมักจะบอกว่า บอกความรู้สึกนี้ไม่ได้ เชื่อเถอะว่าเมื่อความจริงนี้มันปรากฏขึ้นมาเชื่อว่าแรงอธิษฐานคำสาบานของคนที่เคยกล่าวไว้เคยพูดไว้มันศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกท่านสายบุญทุกท่านกำลังใจจากทุกท่านเพียงน้อยนิด คนละหนึ่งกำลังใจมันก็ทำให้พลและเต็นฮึดขึ้นมาสู้เพื่อความยุติธรรมให้กับครอบครัวเรา อยากจะให้ความยุติธรรมมันยังคงอยู่ไม่ว่ามันจะยาวนานขนาดไหน ชั่วลูกชั่วหลาน เหมือนกับประโยคหนึ่งที่ เอฟ ซี พูดกันเยอะมาก เราจะสู้ไปด้วยกัน จนกว่าความจริงมันปรากฏขึ้นมา ปรากฏออกมา บางวันก็ท้อแต่ไม่ถอยผลักดันคำว่าท้อขึ้นมาเป็นกำลังใจให้ฮึดสู้ คนที่ไม่เข้าใจในตัวของพล ก็ไม่เป็นไร พลไม่ถือ แต่สักวันหนึ่งข้างหน้า วันข้างหน้า ความจริงทุกอย่างจะปรากฏขึ้นมา ส่วนคนที่ไม่เข้าใจก็จะเข้าใจ ถ้าหากพลกับแตนได้มีโอกาสไปทำบุญที่ไหนๆหากเจอกับ เอฟ ซี ที่คอยให้กำลังใจพลและแตน ก็สามารถให้กำลังใจ พลและแตนได้ พลยังบอกอีกว่าพลนั้นอยู่ที่กกอกตำบลกกตูม อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ก็ช่วยกันดูแลครอบครัว ขอให้ เอฟ ซี นั้นช่วยดูแลครอบครัวของเรา น้ำมนต์และโอมให้น้องนั้นมีการศึกษาที่ดี อยากให้น้องทั้งสองเข้มแข็ง เชื่อว่าสิ่งที่คอยบอกลูกทั้งสองจะสำลิดผลส่งผลดีให้กับน้องๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ไม่ทอดทิ้งครอบครัวของเรา เราจะสู้ และเราจะต้องได้รับความยุติธรรม เรามาต่อกันที่ทางด้านของเพจดังกันต่อนะคะ โดยเพจดังเพจกูอีแฉ เพจกูมันแรง วี สอง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจโดยมีใจความว่า อาอะมาฟังท่านทนายสุดหล่อ ท่านพูดได้น่าฟังและเข้าใจง่ายมากๆข้อคิด เรื่องกฎหมาย ทนายท่านได้พูดถึง และก็ให้ความรู้ไปควบคู่กันไป เจตนาฆ่าและร่วมกันปกปิด ซ่อนเร้นอำพรางศพ ข้อหานี้ก็หนักอยู่นะ พรุ่งนี้มีลุ้นอีกแล้ว รีบๆขอพรปู่วิปริตนาคาและเจ้าแม่ไม้ตะเคียน แต่ต้องไปขอกันที่สำนักงานนะ พอเจ้าหน้าที่ได้ยึดไปนอน อยู่ที่สำนักงานนานล่ะ เออเออยังเหลือพระพรหมอีกวายวายไปเหอะนะแต่น่ะเพื่อท่านจะชี้แนะไปแดนประหาร อ๋อและช่วงบ่ายๆตูลงโพสต์ที่เถิกได้โผล่หัวออกมาไลฟ์สด แม้แม้มาลอบกัดเพจกูจนโพสต์กูร่วงเลยนะมึง แต่ก็เฉยๆโพสต์ถึงเพจจะร่วงก็แค่สร้างใหม่ ซี อาร์ ช่องอานนท์เชื้อสัตบงกฎ
คู่ร่วมกับลุงพล งานนี้จะรอดไม่รอด สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกฎ หลังจากลุงพลมีการถูกเรียกตัวเข้าไปแจ้งข้อหาเพิ่ม เป็นข้อหาเจตนาฆ่านะฮะ ก็ทำให้คดีนี้ตึงเครียด ความกดดันโถมไปที่ลุงพลทันทีเลย เพราะตอนนี้ลุงพลจะมีการถูกแจ้งข้อหาหนึ่งพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดา สองทอดทิ้งเด็กให้พ้นไปจากตนนะฮะ จนเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย แล้วก็ข้อสามก็คือซ่อนเร้นอำพรางศพหรือสภาพแวดล้อมบริเวณที่พบศพนะครับ เพื่อปิดบังเหตุแห่งการตาย ตรงนี้ก็เป็นสามข้อหาที่ลุงพลกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นะครับเมื่อไปเจอกับข้อหาเจตนาฆ่ายิ่งทำให้คดีนี้ดูตึงเครียดมากขึ้น ห้าหกสี่ นี้นะครับเพื่อแจ้งข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพหรือสภาพแวดล้อมของบริเวณที่พบศพนะครับตามปวิอาญามาตราหนึ่งห้าศูนย์ทวิ ตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นข้อหาเดียวกับลุงพลที่ถูกแจ้งไว้ตามมาตราหนึ่งห้าศูนย์ทวิของปวิอาญาก็คือซ่อนเร้นอำพรางศพเดี๋ยวดูมาตรานี้เต็มๆนะครับผู้ใดกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ นะครับก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้เกิดความทำให้การชันสูตรพลิกศพ มีหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปเว้นแต่จำเลยจะต้องกระทำเพื่อป้องกันแก่อนามัยของประชาชนหรือประโยชน์สาธารณะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปีหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สี่หมื่น บาทนะครับวรรคสอง ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำโดยทุจริตหรือเพื่ออำพรางคดีผู้นั้นต้องระวังโทษเป็นสองเท่าของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการแจ้งข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพนะครับหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพเป็นข้อหาเดียวกับลุงพลลุงพลนะฮะตามมาตรา แปดสิบสาม คือร่วมกระทำการตั้งแต่สองคนบุคคลทุกคนต้องรับโทษเท่ากันฐานเป็นตัวการ
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ตายอย่างเขียด มันยังบอกเป็นผู้บริสุทธิ์พะนะ บริสุทธิ์อะไร ได้ข้อหา เครียดไม่เครียดก็ไม่รู้แต่พึ่งไปหาแดกชาบูมา หรือว่าจะต้องรีบหากินก่อนเข้าคุก ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนสร้างเพจมาด่าว่าเห็นความระยำของผัวเมียคู่นี้ แบบเราเห็นถูกใจสุดๆเอามันเข้าคุกทั้งคู่เลยจะได้เข้าร้องเพลงคู่กันในคุก ท่านผู้ชมคะซึ่งทนายอานนท์เชื้อสัตบงกฎนั้นท่านก็ได้พูดถึงว่าหากโดนข้อหาเดียวกับลุงพลนั้นตามมาตรา แปดสิบสาม คือร่วมกันกระทำ ตั้งแต่สองบุคคลขึ้นไป ต้องรับโทษเท่ากันฐานเป็นตัวการ ซึ่งจะเห็นว่าแต่นั้นไม่สามารถที่จะหลีกหนี ตัวนี้ได้และก็ได้รับโทษเท่ากันกับผู้เป็นสามี สำหรับคลิปนี้นั้นเราต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจกูอีแฉ เพจกูมันแรง วี สอง กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ